สรุปข่าวสารจากเทศบาลเมืองบัวใหญ่ ประจำเดือนเมษายนและพฤษภาคม 2557 เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2557 ที่ผ่านมา พื้นที่เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ได้ประสบเหตุพายุฤดูร้อน ทำให้บ้านเรือนที่พักอาศัยของประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่ นำโดยนายนิพนธ์ลิ้มวงยุทธ นายกเทศมนตรีเมืองบัวใหญ่และคณะผู้บริหารได้ออกตรวจเยี่ยมและให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2557 เทศบาลเมืองบัวใหญ่ได้จัดงานประเพณีสงกรานต์ขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวไทย ณ บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสระใหญ่ โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนทั้ง 24 ชุมชน และทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น การประกวดขบวนแห่นางสงกรานต์ การสรงน้ำพระพุทธรูป การสรงน้ำพระสงฆ์ การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และในภาคบ่าย บริเวณบึงบัวใหญ่ มีการประกวดตำส้มตำลีลา การแข่งขันชกมวยทะเล การแข่งขันเรือพาย และการประกวดเทพีสงกรานต์ในภาคค่ำ เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2557 ที่ผ่านมา เทศบาลเมืองบัวใหญ่ได้จัดให้มีโครงการฝึกอบรม ทบทวนและปรับปรุงแผนชุมชน ประจำปี 2557 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกชุมชน มีการจัดทำแผนชุมชน และพัฒนาคุณภาพแผนชุมชน โดยได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรอุทัยชัยหงษ์
ของเรามีแผนหรือยังไม่มีแผน ตอนนี้เรามีแผนแล้ว
นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ
เพียงแต่ว่า แผนที่อยู่ในเล่มนี้
สำนักงานพัฒนาชุมชน
มันก็จะมีแผนชุมชน
มาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรม ตัวแทนจากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่ทั้ง 24 ชุมชน เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2557 เทศบาลเมืองบัวใหญ่ได้จัดงานวันเทศบาลขึ้น เพื่อให้พนักงานเทศบาลได้ตระหนักถึงบทบาทและความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบเทศบาล ตลอดจนให้บุคลากรเทศบาลมีความผูกพัน รักใคร่และสามัคคีปรองดองกัน โดยจัดกิจกรรมฟังบรรยายธรรม ร่วมทำบุญและถวายภัตตาหารเพล ตลอดจนการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ เทศบาลเมืองบัวใหญ่ ได้จัดโครงการอบรมและศึกษาดูงานพนักงานครูเทศบาล ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้ที่เกี่ยวข้อง ประจำปี 2557 ขึ้น
ใจดีใจได้ที่
ในวันที่ 29 และ 30 เมษายน 2557 เพื่อพัฒนาบุคลากรครู
พวกเรา มีโอกาสได้ก้าวหน้าได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ มีการทำอาจารย์2อาจารย์ 3 อาจารย์
ให้มีสมรรถนะในการปฏิบัติงาน
ปศ3
โดยเฉพาะความรู้ด้านการศึกษาเรื่องการสอนทักษะกระบวนการคิด และให้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวคิด ทักษะในการจัดการเรียนการสอน ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2557 เวลาประมาณ 10:30 น.ท่านนายอำเภอบัวใหญ่ ท่านเทียนชัยอัจฉริยพันธ์ ได้เดินทางมายังสำนักงานเทศบาลเมืองบัวใหญ่ เพื่อเยี่ยมชมสวนเกษตรอินทรีย์และฟาร์มไก่พอเพียง ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองบัวใหญ่ ท่านนิพนธ์ลิ้มวงยุทธ ได้มอบไก่พันธุ์พื้นเมืองชีท่าพระ ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์แก่ท่านนายอำเภอ เพื่อนำไปเพาะเลี้ยงในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของทางอำเภอบัวใหญ่ต่อไป
รับเกียรติจากท่านนายอำเภอบัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการที่จะมาเป็นประธานในพิธี
เทศบาลเมืองบัวใหญ่ได้จัดงานวันวิสาขบูชาขึ้น
ในการจัดกิจกรรมวันวิสาขบู
ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2557 ณ วัดประชานิมิตร เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา และรำลึกถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน โดยภายในงานมีการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามากมาย เช่น การตอบปัญหาธรรมะ การประกวดประทีปโคมถือ การวาดภาพระบายสี การสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ กิจกรรมเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ รวมถึงการฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระครูวิจัยปริยัติกิจ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่
นี่ตัวพายเกิด
วันที่ 16 พฤษภาคม 2557 ท่านผู้ตรวจเงินแผ่นดินภาค 4 ท่านวิลาวัณย์ถนัดค้าและคณะ ได้เดินทางมามอบประกาศเกียรติคุณแก่ทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่ ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองบัวใหญ่ เพื่อแสดงว่าเทศบาลเมืองบัวใหญ่มีผลการประเมินการเสริมสร้างธรรมาภิบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับดี ซึ่งได้รับการตรวจประเมินไปเมื่อวันที่ 26 และ 27 กันยายน 2556